สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องบ่าวมืดหลานลุงพลนะคะ งานนี้ไม่เสร็จไม่เลิกนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เจมส์ ขอบคุณน้องเขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลุงจิม
เขามีคนบอก เขามีคนบอกอยู่
ไม่ลุงบอกว่าขอบคุณ
ตอบแล้วเอาน้ำให้แล้ว
ทำคลิปขอบคุณ ทำคลิปขอบคุณ
ทำคลิปขอบคุณเหรอ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปบอกเพื่อนก่อน
เอาเขาลงมาเหรอ
เออเขาทำคลิปขอบคุณเขา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็จะมา
ไปเรียกเขาลงมา
มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวยื่นแทนกัน
ยืนก่อนยืนก่อน ไม่ ทำ
ไปข้างนอกมาไปข้างนอกกล้องเจ้ามา เนื่องจากวันนี้เราก็ได้ไปอุดหนุนทางทีมบริษัทของอะไรนะ
SCG
SCG
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนะ
อืม
ก็คือว่าเราสั่ง วัสดุอุปกรณ์ไปแล้ว
ครับผม
นะครับ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าอะไรนะ สินค้ามีรับประกัน
ครับ
แล้วเพื่อนก็ลดให้เราด้วยนะครับ แล้วก็
มาส่งถึงที่
มาส่งถึงที่ แล้วก็ค่าส่งก็นิดเดียวนะ
อืม
ครับผม
แล้วก็มีส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์ด้วยเนาะ
อ๋อครั้งต่อไปครับผม
นะ ก็ขอบคุณ พนักงาน บริษัท SCG เป็นอย่างมากครับ เบอร์โทรมีอยู่บ่ลูกจำได้อยู่บ่ล่ะ เจอบ่ได้นะ
มีอยู่ในแผ่นนี้นะ มีอยู่ในใบเสร็จ
เข้าไปในเพจ
อำนาจเจริญ
SCG อำนาจเจริญนะครับผมโอเคนะครับ
อืม
ขอบคุณมากนะคร
ก็ขอบคุณนะ
ให้แม่
ับ
คะขอบคุณนะคะ
มีอะไรแม่ก็จะไปรับ ใช้บริการอีกแม่จะไปใช้บริการอีกขอบคุณ
นี่
จ้า
มากนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะนะคะ
โอเคครับ
เจริญเจริญ
นี่ก็น่ารักเนาะเป็นความน่ารักของ เจ้าหน้าที่นะคะ พนักงานที่มาส่ง
โอ้ดูรถไปดูก้นรถ
สินค้านะคะ
ดูรถถอย โอ้
ตั้งแต่เมื่อเช้า
มาส่งอุปกรณ์
แสดงว่าพื้นที่แม่นี่ไม่ธรรมดานะ4
แน่น
ปี
อืม
เนี่ยมันแน่นเลย
อืม อืม
ลองโดดดิมันยุบไหม
4 ปี
<laughs>
ก็ไม่ยุบเนาะ ไม่ยุบเลยดูรถดิ
โดด รถใหญ่ขนาดไหนนะ
คนนี้มาแสดงความยินดีกับ
4 ปี ท่านบอกว่ามาเมื่อเช้านี่แม่ครูบอกว่า
มา ไปเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
เอารถลุงนะขึ้นไปจอดข้างบนเลยเพื่อนบอกว่าขึ้นไม่ได้หรอกมันจะ ดินมันดินยังไม่แน่นเพื่อนว่าเพื่อนไม่รู้ครับ
โหพรุ่งนี้รถตู้ขึ้นมาบนนี้แน่นอน
4 ปี4 ปีแม่ครูมา ไม่รู้
พรุ่งนี้เราต้องให้รถตู้ขึ้นมาแล้ว
ยังไม่รู้ ไม่รู้ แต่มาทำเอง
ไม่รู้ว่า
ทำไมทำ ถ้าฉันเป็นแม่ครูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันทำใหญ่กว่านี้
เฮ้ย เฮ้ย
แบบเรา บิ๊กเซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันนกน้อยกำลังจะโดน
ไม่
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ยูทูบเบอร์ไม่มีที่กู้นะ
นะ
ยูทูบเบอร์ไม่มีที่กู้
ครั้งแรกว่าอย่างนั้น มันไปไม่รอด
ไม่
มันไปไม่รอด เพิ่นก็เลยรู้
อ๋อ ไปไม่รอด
เออ ไปไม่รู้ก็เลยรอด เลยเผยความจริง
โอ้ แต่ถ้าได้นี่ก็ดีใจนะ
ก็ดีใจ
ถ้าได้แค่นี้ก็ โอ้ ดีใจ
โอ้ ยังไม่หยุดนะ แต่ยังทำอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ต่อเติมไปเรื่อยๆ
โอ้
ยัง ยัง ยัง
เรื่อยๆ ค่ะ
อ่ะ ไป อ่ะ ไป
เราเรื่อยๆ
โอ้ย โน่น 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 โอ้ย อ่ะ ไปดู ไปดู ลุงก็ตัดเหล็ก
เต็มเลยเดี๋ยว เต็มเลยเนาะ
เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ เป็นจังได๋ คือเดินวนคือไก่ตีแท้เดี๋ยวนี้
น้ำ
ไก่ตีนะ
หืม สังกะสีเหล็ก เพราะรถแจ่ม
อื้อหือ นี่นะ ผิดจากเดิมที่เรามาเห็นนะ ใช่ไหม นี่นะคะ ผิดจากเดิมที่เรามาเห็นนะ โอ้โห เออ คาดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะแบบทำเร็วมากเนาะ
ครับ ต้องไปเลยก็เมตรหนึ่งบ่
ก็วัดความยาว
มืดแล้ว
หารสาม
แพ้แสง อันนี้ย้อนแสง
3 41 3 เมตร 3 เมตร 13 เอ้ยเมตร 13 ห่วย ตกมาใส่กันปะ
ครับ เมตร 13.6
เอาอย่านั่งร้านเลย นั่งร้านจ้า นั่งร้านจ้า พี่ปันจ้า พี่ปันจ้า
เอาไปทางไหนเลยบอกมา
เอาไปฝั่งนู้นจ้า ทางฝั่งฮันนี่โชว์เด้อจ้า
อันนี้เคลียร์พื้นที่ตรงนั้น
ฮันนี่โชว์ ฮันนี่โชว์จ้า
เรียบร้อยแล้ว
นะจ้า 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 นะจ้า
ผมก็เห็น แต่เขาดีเนาะ แล้วจาดบัง
อืม
มุมลับ แรกจะขอนอนนี่
เปลใช่ไหม
นะ มีคู่งานนี่ เอาออกซะนี่งานนี่
ไป ยกไปส้นมันมาเอาออก
เอาออกนะต้นกล้วยนี่เนี่ย
นะคะ นอกจากว่ารื้อแล้วก็ยังจะให้เอาไอ้นู่นไอ้นี่ออกอยู่นะคะ สงสัยกว่าจะเสร็จนี่สงสัยจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ต้นกงต้นกล้วยเนี่ย
อ๋อ นี่ดิ เออ เอาเที่ยวเลยนะ เออ เอา 3 เมตร 30
โอ้ มันเก่าเลยนะ